สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีพี่นนท์สมาชิกคนใหม่ของเราด้วยนะคะ Hi everyone and พี่นนท์ our new members. วันนี้จะพาทุกคนและพี่นนท์นะคะ ไปเที่ยวทะเลค่ะ ทะเลสกอตแลนด์เนาะ Today I'm going to take you guys and พี่นนท์ to see the sea in Scotland. ถึงแล้วค่ะ We are here. มาถึงไม่ไกลจากที่จอดรถนะคะ เราก็จะเห็นป้าย Welcome นี้นะคะ แล้วก็เป็นป้ายที่แนะนำว่ามีอะไรให้เราทำด้วยนะคะ เดินอย่างไรนะคะ เป็น Harbor Walk นะคะ สามารถที่จะเดินตามจุดตามป้ายนี้ได้เลย Not far from the car park, you will see the welcome board, which is tell you where you are and recommend you to walk along the beach. คร่าวๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์เรือ Scottish Maritime Museum จะมี The Coal Trade นะคะ นี่ก็เป็นถ่านหิน Shipbuilding นะคะ สร้างเรือนะคะ สมัยก่อนกลาสโกจะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านการสร้างเรือมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ The Tartan and His Horse Harbour Arts Center Harbour Master's Office นะคะอ๋อก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็ดูได้ตามป้ายเลยค่ะ There are eleven stops where you can walk along the beach, and for example, Scottish Maritime Museum, the Coal Trade, Shipbuilding, the Tartan and His Horse, Harbour Arts Center,
สิบ ตัวพอดีเลย โอ้เกือบจะบินแล้ว
and a lot more.
มันมาหาเราไม่มีอะไรกินอ่ะ ใช่ ตัวนั้นเป็นหงส์หนุ่มนะคะกำลังโต
ไปต่อกันเลยค่ะ Let's go to the next station.
สะพานนี้สวยมากๆนะคะ แต่ว่าสีโดนตัดตรงกลางนะ มันเป็นสะพานที่ข้ามไปตรงนู้นเห็นโค้งๆไหมคะ นั่นน่ะ มันเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เก่านะคะ ปิดไปแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วค่ะ เออ แถวนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนถูกปิดไปนะคะ เห็นมีช็อปมีอะไรที่ถูกปิดไปนะคะ น่าจะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละ แต่ฝั่งนั้นก็ยังมีบ้านอยู่นะคะ
ไปต่อกันเลยค่ะ Let's explore.
ดูนะคะ มันคืออะไรนั่น มันเหมือนภูเขาลอย ไหมคะ ด้านข้างมันลอย มันใช่ภูเขาไหม มันก็ใช่แหละ แต่ว่าน้ำมันมาข้างหน้านะคะ มันก็เลยดูเหมือนภูเขาลอยเนาะ เหมือนลองดูฝั่งนี้สิ อ๋อ เห็นไหมคะ มันมีน้ำอยู่หน้าเขาเนาะ มันก็เลยดูเหมือน ดูเหมือนภูเขาอะไรเนี่ย ทำไมด้านข้างลอย เห็นไหมคะ เนาะ พอมองไกลๆมันก็เลยแบบ ภูเขาอะไรกระเด้งข้างๆด้วยแปลกจัง อ่า เรือมาถึงตรงนี้แล้ว
ไปจุดอื่นกันต่อค่ะ Shall we? ตรงนี้เป็นจุดที่มันทิ่มไปในทะเลนะคะ เราก็เลยเดินมาดูกัน ก็น่าจะมีนาฬิกาด้วยล่ะค่ะ Here is pointed to the sea, so we just have a look. I think this is a clock, and if you can see the old building there. ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ทะเลแล้วนะคะ ทะเลทะเลจริงๆนะคะ เป็นชายหาด ก็เด็กลงมายังไม่ถึงทะเลนะคะ ก็นั่งเล่นตรงนั้นเลย So we here at the beach beach, so it's quite a long beach, so my son just stopped there to play.
อืม ดูสิ ฟ้ามันมีเมฆเยอะมากเห็นไหมคะ มันคลุมคลุมเราเหมือนเรามีม่านปกคลุมแบบ เหมือนผ้าห่มผืนใหญ่ๆหนา
มันแค่คลาวที่มันจะไม่ฝนตก
ๆ ไม่ตกลูกชาย มันแค่มีเมฆมากนะ เมฆหนา แล้วก็แบบเหมือนเรามีผ้าห่มผืนใหญ่ๆ คลุมเราไว้อะ อืม
เอาเอาสองคนนั้นไปกันแล้วนะคะ ไม่รอเราเลยนะ They just left me. So I have to follow them because I get jealous. เราต้องตามไปนะคะ เพราะว่าอิจฉา
มันเป็นภูเขาทราย <laughs> ทรายอยู่ในภูเขานั่นน่ะ เราอิจฉานะ อิจฉาคนอื่น เราขึ้นมาปีนเขาบ้าง เขาเขาทรายนะคะ เขาอะไรเนี่ยมันเป็นทรายหมดแล้วอะ ปีนขึ้นได้ไหมคะเนี่ย มันจะดูดเราเนี่ย โอ้ แบกกระเป๋ามาด้วยนะคะ เหมือนเราเดินช้ามาก ดูสิคะมันเป็นทรายหมดเลย ชายทะเลนะคะ ที่นี่จริงๆเขาอนุญาตให้เรา ก่อกองไฟนะคะ คาดว่าเพราะว่า เขาคิดว่ามัน ไม่น่าจะอันตราย เพราะมันใกล้น้ำนะ โอ้ แมลงอะไรเต็มเลย โอ้ ถึงยอดแล้วค่ะ ถึงยอด What?
Is that a rabbit? I think that's a rabbit hole down there, look.
Oh.
See, there's rabbit poop.
Oh, yeah.
There's a hole there.
อันนี้เป็นหลุมกระต่าย
Where's the rabbit poop?
Just there, little pellets of rabbit poop. And there's a, a hole there.
เออกระต่ายไปอยู่ในนี้นะ ป่าเราเดินไปข้างบนจะได้ดูวิว
Whee! <laughs>
ระวังนะมันมีหลุมเยอะ ดูสิ มันเป็นเขาแบบ
People have been up here before.
What's that, mate?
People have been up here.
People have been up here, but you've got to be careful where you step because, look,
ใช่มันมีรูลูก
because you've got, look, look, rabbit holes, that.
เย่
So you've got to be careful you don't put your foot in a rabbit hole, hurt yourself.
เย่ เย่
How?
Well, you could twist your ankle or something.
ใช่ดาวินไม่เห็นมันหญ้ามันบังแล้วเราเหยียบไปน่ะ มันจะเป็น มันจะเป็น ขาเรา จะหล่น
No, don't fill it in. Very nice.
เออ เราต้องระวังอย่างมากเห็นปะ น่าจะเป็นอันนั้นก็หลุมกระต่ายใช่ไหม อุ้ยหญ้าแหลมระวังลูกหญ้าแหลม
Yeah, it is actually quite sharp.
เออ
Yeah, I've actually got it quite a lot of times before.
ใครเอาแนปปี้มาทิ้งนี่
Ow.
ระวังนะลูก
That's a really long beach, isn't it? That?
เออ ค่ะ
I think I'll just slide down there. Yeah, I'm gonna slide down there.
นี่นะคะหญ้านี่ปลายแหลมนะคะเนี่ย ถ้าเราแบบเดินสวนกับมันเราก็จะโดนทิ่มได้นะคะ ดูสิ เห็นไหมคะ ตรงปลายมันจะแหลมแหลม ดูอย่างนี้เหมือนเป็นหญ้าธรรมดาแต่ว่าดู ดูนะคะ นี่
No, you can't get through. There's all brambles and stuff.
อ๋อ Oh, you have to go down here then.
Hey, Mommy's now in the lead.
Uh,
ระวังลูกระวังมีหนาม
And you fell off.
ดูบือดูบือ เครื่องบินเล็กใช่ปะ
yeah.
มองไม่เห็นเลยอะ
You know, it's like um, this car is like a blanket. Yeah, yeah. Right? Yeah. Those are made to keep you warmer. Yeah. Yeah. Yeah.
นี่ลูกปลาหมึกเป็นดงเลยอะ โห
Oh, big lumps of sand in my shoe.
ดูสิคะเป็นดงเขาเลยอ่ะ เป็นต้นนี้ต้นเดียว โอ้นี่ดอกมันเหรอเดดดี้ อันนี้คือดอกมันนะ เหมือนกุหลาบป่าเลย แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะดอก สีขาวนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขยายให้ดูอ่ะ ดูสิคะ โอ้ เป็นดงเลยนี่เขาลูกนี้เลย เนินลูกนี้เลยเนี่ย มีทั้งเนินเลย อันนั้นอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้เป็นเขาทรายธรรมดา แต่ลูกนู้นเป็นดงแล้วเห็นไหมคะ เออสลับกันไป นี่ไง Daddy ใช่เลย Beach Rose right
Oh, we'll just have to step on the.
อันนี้สีแดงอ่ะเมื่อกี้สีขาวอะ ดูดิ ใช่นะ คะ
We'll just have to step.
มันเรียกว่า Beach Rose นะคะ เพราะว่า นี่จริงๆในเมืองมันก็ขึ้นนะ เมื่อกี้นะคะ เนินนู้นสีชมพูว่าเนินนี้สีเอ้ยเนินนู้นสีขาวทำไมเนินนี้สีชมพูเนาะ โอ้
Wow, looks like someone
เพิ่งจะรู้เลยนะคะเนี่ย
dog poo.
เพิ่งเคยเห็นดอกมันก็เลยคิดว่ามันเหมือนกุหลาบแล้ว
Someone stepped on dog poo.
Yeah, well, be careful.
โอ้เย โอ้โอ้ตัวเราเดินมาจากนู้น
Oh, the grand old Duke of York.
เย้ เย้
See the dragons?
เราขึ้นมาแล้วนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมา มาหาอะไรนะ มังกร มา เป้าหมายของเราวันนี้ คือมาตามหามังกร
Is that a distillery somewhere over there? What is that?
ฮะ
What is
I think you're talking about a statue of a dragon.
What is distant route?
Talking about a statue. Yep, it's a statue.
Oh, yep, it's a statue.
วะ
It wasn't a real dragon, I'm sorry. Thought it was real, but it wasn't. I'm sorry.
เราก็ต้องเดินลงไปอีกแล้วขึ้นไปอีกเหรอ
<laughs> I think we've got to go
โอ้ my god
You're, you're kidding because dra- you know dragons are not real.
down to go up. What? <laughs>
เห็นไหมบอกแล้วไปทางนู้นนะไม่เชื่อ You don't believe me.
I didn't. We've got to go down to go up.
Look. เราเจอมังกรแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาคือ เราจะต้องลงเนินไป
Let's run down.
แล้วเราก็ต้องขึ้นเนิน
Oh, the Grand Duke of your.
จริงๆทางนี้เป็นทางสั้นนะคะ ดูดิ เราไปตรงนู้นทำไมเนี่ยค่ะตอนนั้นขึ้นเนินนี้อีกล่ะนี่ค่ะ มาถึงเลย เย้มีถึงก่อน นี่นะคะ ด้านหลังของมังกร เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน
Ah, that's cool, isn't it?
โอเค
Do for my hamster.
โอ้ยห่างอยู่นู่น ห่างมังกรอยู่นู่น The, the end of his tail. There.
End of what? Oh, yeah, yeah, yeah.
His tail. เออไปดูกันเลยฮัลโหล จมูกใหญ่มาก เอาไว้พ่นไฟใช่ปะจมูกอะใหญ่มาก เอาไว้พ่นไฟ
Yeah, there you go, go.
บรรยากาศบนนี้งดงามมากเลยนะคะ สามารถเห็นชายหาดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามันยาวแค่ไหน Nice view up here. You can see how long the beach is.
And he's not
Okay, that's it. Mummy, you ready?
ready for
คุณสามีอยากเป็นฮีโร่นะคะ อยากขี่มังกรค่ะ This guy wants to be a hero.
โอเค
He just wants to ride a dragon.
เดี๋ยวได้ครับ
พวกเราพักทานข้าวกลางวันกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาตรงนี้นานมากๆเลยค่ะ ทั้งเล่นทั้งชมวิวทั้งกินข้าวกินขนม โอ้ย We had lunch and spent time here for quite a while. และเราก็ได้รูปมาเพียบเลยนะคะ And we had loads of pictures.
Say bye bye ครับ bye bye มังกร
No, no. Oh,
bye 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 มังกรได้แล้ว
Go in.
โอ้โห ใจเย็นนะลูก
อิ่มแล้วนะคะ ทีนี้ก็ได้เวลาลงไปเล่นทรายกันได้แล้วค่ะ เด็กๆชอบนะคะเนี่ย So we go down to play sand now, which is kids love it.
Me come out of the beach, okay?
I'll meet you at the beach.
เออโอเคเอาลูกไปทางนู้น สามีไปทางนี้ เราจะไปทางไหน อ่ะ เราก็ไปตรงกลาง ดูดิใครจะเจอกันยังไง อ่ะ ลูกมาทางนี้ ไหนลูกหายอ่ะอ่ะอ่ะลูกอยู่นู้น แล้วมามีจะลงทางไหนเนี่ยตรงนั้นมีรอยคนก่อไฟไว้นะคะ แต่ดูสิ ทิ้งขยะไว้ด้วย ไม่เก็บ แบบนี้ไม่ดีเนาะ ต้องช่วยกันนะคะ จะได้มีที่ไว้มาเที่ยวเยอะๆ
Yeah, it's quite low, isn't it?
Hmm. It's as high as a drone can get.
That's why people fly in drones. They don't
ฮะ
careful, isn't it, really?
อะไรนะ มัน
You can almost see people wave there.
อาร์มี่ปะ
I think it might be, yeah.
เฮลิคอปเตอร์ทหาร
Wave.
บายบายลูกบายบาย เขาเลี้ยวนั่นน่ะเขาเลี้ยว
Right. This is going to be an epic sacrifice.
เด็กน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ I think he's tired now. แต่ก็ไม่มีใครสักคนเลยนะคะที่อยากจะกลับบ้านเนี่ย และที่สำคัญภารกิจของเราก็ไม่เสร็จสิ้นด้วยนะคะ เรามาเที่ยวชายหาด เราก็ต้องเล่นทรายใช่ไหมล่ะ But no one wants to go home. We have to play with the sand first. And we spend time on the beach for ages. เราอยู่ที่นี่กันตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะ เดินนะคะ มีที่ให้เดินดูวิวนะคะ มีมังกรให้ได้เล่นนะคะ แล้วก็มีทรายให้เล่นด้วย เป็นชายหาดที่ยาวมากนะคะ เราไม่สามารถเดินไปสุดชายหาดอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าเราก็เล่นทรายกันตรงระหว่างกลางเนี่ย โอ้โห ยันเย็นเลยล่ะค่ะ We were there from morning to evening, and we walked and we see view and we spend time with dragon and play with the sand on the beach, and we spend time all day there. We had so much fun. เราก็คิดว่าเราได้เวลากลับกันแล้วนะคะ ดูจากอาการของเด็กนะคะ ที่เริ่มจะนอนจะกลิ้ง จะยืนไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ เราก็รีบกลับกันเลยค่ะ From what you see, we think we should go home because
นอนนี่เลยเหรอ
the boy, he cannot really stand up now. Just, but he still want to play. But I think he <laughs> very tired. คำเตือนนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบเล่นทรายเนี่ย โอ้โห
เหนื่อยลูก
มันลำบากมากในการที่จะเอาทรายออกนะคะ มันควรจะเป็นรองเท้า
เออเหอะเออเหอะ
บูทนะคะ น่าจะดีกว่า Warning, warning. Wearing trainer to play sand is not good idea because it's so difficult to get sand out of your shoes. แต่เชื่อไหมคะ
ระวังคุณยายลูก
ทุกคน เรายังไม่กลับบ้านนะคะ เพราะว่าเราเจอสถานที่อีกที่หนึ่งที่เราอยากจะขึ้นไปดูวิวนะคะ ไปดูว่ามันมีอะไรค่ะ You know what? We have another place to have a look, to explore. So let's do it for five minutes.
เมื่อกี้เราขับรถมาจากทางนู้นนะคะ เล่นทะเลเอ้ยเล่นทรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แป๊บเดียวค่ะ ก็มาจอดตรงนี้แหละ เพื่อว่าเราจะเดิน ขึ้นเขานี้นะคะ ไปดูวิวนิดนึงว่ามีอะไร แต่ส่วนมากจะเห็นคนก็เอาหมามาเดินนะคะ เราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ ก็เลยต้อง สำรวจนะคะ สำรวจดูซิมันมีอะไรบ้าง จะให้ดูนะคะนี่ พ่อแม่นกก็สอนให้ลูกนกไปกินขยะนะคะ เป็นกินคุ้ยขยะนะคะ เป็นเป็นนกหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุ้ยขยะเต็มเลย
ไปค่ะ ขึ้นไปดูบนยอดเขานี้ดีกว่าค่ะ ว่ามันมีอะไร Let's explore this hill before head home.
ขึ้นมาแล้วนะคะนี่ เราจอดรถไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> ว้าว It's a flat hill. ตรงนู้นที่เป็น dragon ใช่ไหม โอ้ ได้ดี ตรงนู้นนะคะที่เรานู้น นู้นที่เราเป็น เอ่อมังกรนะคะ มังกร แล้วเราก็เล่นสาหาดทรายตรงนั้นแหละ เราก็อ้อม อ้อม อ้อมมาตรงนี้นะคะ ก็ไม่อยู่ตรง แล้วตรงนี้ก็มีนี่ด้วยค่ะ นี่ที่เล่นสเก็ตที่เล่นสกูตเตอร์ ของเด็กๆนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถด้วยค่ะ กว้างมาก จอดรถตรงนู้นนะคะ ได้วิวงามๆเลยค่ะ ขึ้นมาบนนี้ มันเป็นทางเดินนี่แหละดิ
อยากรู้อยากเห็นขอไปดูตรงนั้นอีกแป๊บนะคะ Can we have a look at one more place?
นี่ก็มาทะลุตรงนี้นี่เองนะคะ ตรงที่เขาจอดรถเล่นสกูตเตอร์เมื่อกี้แหละ เอ้ย นะคะ ตรง ตรงนู้นนี่ค่ะ ก็มีที่นั่งด้วย นั่งเล่นนะคะ ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ เอ่อ ชายหาดนี้ Thank you that you can see. What boat? ไหน เออ เห็นเรือมาพอดีเลยนะคะ โชคดีมากๆ น่าจะเป็นเรือ เอ่อ rescue นะคะ คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำแบบนี้นะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เก่าเนาะ เห็นไหมคะ สะพานเขาก็ข้ามไปเขาก็ตัดขาดนะคะ เห็นชัดๆทางนี้ ตรงนู้นนี่เป็นในเมืองนะคะ เห็นรถไฟไหม รถไฟกำลังมาพอดีเลยค่ะ รถไฟก็เข้าไปในเมืองนั้นแหละ อืม ลมแรงนะคะ ไป กลับไปที่รถ
คราวนี้กลับจริงแล้วนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะทุกคน Now it's actually time to go home for real. ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นนท์มากๆด้วยสำหรับกำลังใจที่มีให้เสมอมาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for being with me today and see you next time. Have a nice day. Bye bye.